สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเหมือนอุทาหรณ์เตือนใจเลยนะ ว่าเออ บางทีเรื่องบนถนนเนี่ย มันไม่ได้จบแค่บีบแตรใส่กันหรือว่าด่ากันแล้วก็แยกย้ายนะครับ แต่มันดันบานปลายกลายเป็นเรื่องไล่ล่า แล้วก็จบลงด้วยเสียงปืน เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเรื่องราวสุดระทึกนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ใช่แล้วครับ นี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น จากแค่เรื่องกระทบกระทั่งกันเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ มันกลายเป็นการไล่ล่าเอาเป็นเอาตายกันบนถนนหลวงเลย แล้วไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ ระยะทางเนี่ยยาวกว่า สามสิบ กิโลเมตรเลยทีเดียว เอาละครับ เรามาย้อนกลับไปดูกันหน่อยว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง ซึ่งจะว่าไปแล้วนะ มันเริ่มจากเรื่องที่เล็กน้อยมากๆเลยครับ บนถนนที่มืดสนิทสายหนึ่งเท่านั้นเอง เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ ช่วงเวลาก็ประมาณสักสามทุ่ม บนถนนสาย ยี่สิบสี่ โชคชัยเดชอุดม ซึ่งใครที่ใช้เส้นทางนี้จะรู้เลยว่าช่วงกลางคืนเนี่ยถนนจะค่อนข้างมืดแล้วก็เปลี่ยวมากครับ ส่วนผู้ที่ต้องเจอกับเหตุการณ์ระทึกขวัญในครั้งนี้ก็คือคุณหนึ่ง นาวาทองครับ อายุแค่ ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง อาชีพของเขาคือเป็นพนักงานขับรถส่งพัสดุ ซึ่งในคืนนั้นเนี่ยก็กำลังทำงานขับรถส่งของตามปกติเลยครับ ทีนี้ลองมาฟังจากปากของคุณหนึ่งเองเลยนะครับ เขาเล่าว่าจู่ๆก็มีรถเก๋งมาจี้ท้ายกระพริบไฟใส่ใหญ่เลย แล้วก็ปาดซ้ายไปเปิดไฟสูงใส่หน้าอีก แหมเป็นใครก็มีอารมณ์ใช่ไหมครับ คุณหนึ่งก็เลยเปิดไฟสูงสวนกลับไปบ้าง กะว่าเอาคืนเล็กๆ น้อยๆ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าไอการเอาคืนเล็กๆ น้อยๆ แค่นี้แหละ มันจะกลายเป็นชนวนของเรื่องราวทั้งหมดเลย และหลังจากนั้นแหละครับ สิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คือมันไม่ใช่แค่การขับรถปาดหน้ากันธรรมดาอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือการไล่ล่าที่ทั้งยาวนานและอันตรายสุดๆ เลยครับ สามสิบ กิโลเมตร ฟังไม่ผิดครับ สามสิบ กิโลเมตร ลองนึกภาพตามนะครับว่ามันจะยาวนานแล้วก็น่ากลัวขนาดไหน กับการต้องขับรถหนีตายโดยที่มีรถอีกคันไล่จี้มาติดๆ สถานการณ์แบบนี้มันตึงเครียดแล้วก็น่าสะพรึงกลัวมากจริง ๆ ตลอดทางเลยนะครับ รถเก๋งมาสด้าสีเทาคันนั้นก็คือ ขับไล่ตามแบบไม่ลดละเลย แล้วที่มันพีคกว่านั้น คือคนขับเนี่ยควักปืนออกมายิงใส่รถคุณหนึ่งหลายนัดเลยนะครับ โอ้โห การไล่ล่าที่มันเหมือนจะไม่มีวันจบเนี่ยนะ สุดท้ายมันจบลงได้ก็เพราะคุณหนึ่งตัดสินใจถูกครับ คือหักรถหนีตายเข้าไปขอความช่วยเหลือที่สถานีตำรวจภูธรหนองกี่เลย โอเค พอเรื่องราวการไล่ล่าจบลงแล้วเนี่ย เรามาดูกันต่อดีกว่าครับว่า หลังจากนั้นตำรวจเขาดำเนินการยังไงต่อ แล้วก็เจอหลักฐานอะไรที่น่าสนใจบ้าง และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่ตำรวจไปเจอในที่เกิดเหตุครับ ปลอกกระสุนปืนถึง สี่ ปลอกด้วยกัน มันเป็นเครื่องยืนยันแบบปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่านี่มันไม่ใช่แค่การขู่แล้ว แต่มันคือการตั้งใจที่จะทำร้ายกันจริง ๆ แล้วก็มีข่าวดีครับ เพราะว่าจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยตอนนี้ตำรวจรู้แล้วว่ารถคันที่ก่อเหตุเป็นรถยี่ห้ออะไร สีอะไร แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือรู้หมายเลขทะเบียนแล้วด้วยครับ ซึ่งแบบนี้การตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีก็คงอีกไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วล่ะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการกระทำอุกอาจแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องทะเลาะกันบนถนนธรรมดานะครับ โทษทางกฎหมายนี่ร้ายแรงมากๆเลย ข้อหาหลักๆที่จะโดนเลยก็คือ พยายามฆ่าครับ ซึ่งก็คือตั้งใจจะเอาชีวิตกันเลย แล้วก็ยังมีข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต พ่วงมาอีกกระทงด้วย จากเหตุการณ์ของคนแค่สองคนบนถนนสายหนึ่งเนี่ยนะครับ มันสะท้อนให้เห็นปัญหาที่ใหญ่กว่านั้นมากๆในสังคมของเราเลย ประโยคนี้คือทรงพลังมากเลยนะ มันเตือนสติเราทุกคนได้ดีเลยครับว่าผลของการกระทำที่มาจากอารมณ์ชั่ววูบเนี่ย มันย้อนกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะ ชีวิตจริงมันไม่เหมือนในเกมที่พอพลาดแล้วจะกดปุ่มเริ่มใหม่ได้ตลอดเวลา นี่คือคำถามที่เราทุกคนน่าจะลองถามตัวเองดูนะครับว่าไอ้ความโกรธแค่แป๊บเดียว หรือความอยากจะเอาชนะแค่เล็กๆ น้อยๆเนี่ย มันคุ้มกันจริงๆเหรอที่จะต้องเอาไปแลกกับอนาคตของตัวเอง หรือแม้กระทั่งชีวิตของคนอื่น และสุดท้ายครับนี่เป็นคำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกันดู ว่าในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเนี่ย เราจะช่วยกันจัดการกับปัญหาคนหัวร้อนบนท้องถนน ที่ดูเหมือนจะยิ่งรุนแรงขึ้นทุกวันเนี่ยอย่างไรบ้าง ขอบคุณที่ติดตามครับ
บอกพี่เขาตำรวจโดนบอกโดนไล่ยิง
ไปยัง
ไปแล้ว
ฮัลโหลค่ะ เออ ตอนนี้ก็โดนไล่ยิงแล้วค่ะพี่ เออหนูค่ะ
โดนโดนอยู่เส้นบุรีรัมย์
โดนอยู่เส้นบุรีรัมย์ค่ะพี่
เส้นยี่สิบสี่อ่ะ
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน
ฮัลโหลครับพี่
หนีก่อนนิดไป
ครับพี่พอดีว่าโดนดักไล่ยิงครับ ผมอยู่เส้นเส้นยี่สิบสี่ครับ
ตอนนี้มีสถานการณ์เข้าเข้าสถานการณ์